ทำบุญกันนะ
จ้า
เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีศรัทธาญาติโยมเป็นเจ้าภาพ นำโดยคุณแม่ชีนำลูกนำหลานมาถวายภัตตาหารเพลตลอดกี่วันแล้ว
สองวัน
สองวันแล้วและคณะแม่ชี
คณะเจ้าของโรงทานจันทบุรี
จ้าโรงทานแม่ชีจากกรุงเทพมหานครศรัทธาญาติโยมมาบวชชีพราหมณ์ในวันนี้ และเสียสละเวลา อุปถัมภ์อุปถากวัดวาพระศาสนาทำความสะอาดลานพระบรมธาตุตามเวลาอันสมควรจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาได้กล่าวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน อ่า
สาธุ
ให้คุณแม่ด้วยให้คุณแม่ด้วย
สาธุสาธุอนุโมทามิ
ให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทินายะ
ปัจฉิมายะ อุตรายะ
อุตรายะ
เอธิมายะ
อิทิมายะ
อุปริมายะ
อุปริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กาปนะ
กะปนะ
คิริสมิง
กิริสมิ
ปัพพเต
ปะพะเต
มหากัสสเปนะ
มหากัสสเปนะ
หาปิตังพุทธอุรัง
พุทธอุรัง
คทาตุง
คทา
ศิรสานามามิ สุวรรณ
สุวรรณ
รัชตัง
ตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
ตัง
พุทธอุรัง
พุทธอุรัง
คเจติยัง
พระเจติยัง
อหังวันทามิ
อาหังวันทา
สัพพทาข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่ง
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนจาก
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครู
โพนสเมกบุรพาจารย์
โอนสเม บุรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษาปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นค่าโอกาสเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกพึ่งลูกเทียนพระบรมธาตุได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพรและได้เสียสละจตุปัจจัยทำภัตตาหารมาถวายพระภิกษุสามเณรตามเวลาอันสมควรและถวายเครื่องไทยธรรมในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุ รับแล้วนะรับพรนะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสเมชตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถาอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
เอาหันหน้าออกไปเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ทั้งสองคณะเลยหันหน้าออกไปหันหลังมาเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ เออตั้งใจ